เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาถูกๆให้ท่านได้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับถูกกว่าเวฟอีกนะครับ 29,500 บาทเท่านั้นเอง นี่ครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ Nissan Sunny B14 ปี 97 นะครับ ภาษีก็เพิ่งต่อนะครับ ใช้กันยาวๆถึงมิถุนาปี 66 เลยครับ ข้ามปีเลยทีเดียวครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ เป็นรถบ้านนะครับ คันนี้เดิมๆ สีสันดูได้ภายในดูดี พร้อมขับพร้อมใช้งานครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์ติดนะครับ กระจกไฟฟ้า4บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วย 29,500 บาทเท่านั้นนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ชัยนาทนะครับคันนี้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ก็นัดหมายกันก่อนออกเดินทางนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ มีคลิปมาให้เลือกกันใหม่ๆ มีรถให้ดูกันใหม่ๆทุกวันครับ ตอนนี้ก็ดูคันนี้กันรอบๆก่อนนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าครับคุ้มๆครับ ราคานี้ครับ ห้องโดยสารก็สะอาดอยู่นะครับ ไม่โทรมครับ เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาดนะครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับพิกัดดูรถอยู่ชัยนาท 29,500 บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนเดินทางไกลปลอดภัยหายห่วง ตัวรถเดิมๆ บอดี้ตัวถังเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ